969 จุดชั่วโมงคือขั้นตำตัวเขาว่าเดียวว่าโคมกันบริครั้งไม่แต่ต้องมีวิชวาโยยูสดีโซฮาโซกะทาโกนา
เก่งเกินไป กากเกินไป หล่อเท่เกินไป ลงคลิปไวเกินไป คนโดนหักเงินเดือนประจำชาติ จำไว้ โนฮอนี่ จืด โดนก๊อปคอนเทนต์ นักตบมือมืออาชีพ ไม่มีใครรู้จักมึง แซด คชาไงจะใครล่ะ ลงคลิปช้าเกมมิ่ง มึงจะมาแหกปากแข่งกับกูใช่ไหม คอนเทนต์ซ้ำอะ ไม่มีอะไรจะพูด เอา FNF มาระยำ ขยันตัดต่อคลิปแบบสุดๆ เกมมิ่ง เซนนิสึเกมมิ่ง พอๆ กับไอเบคอนข้างๆ อะ มึงคิดว่ามึงไทนี่แล้วเฟี้ยวเหรอ และนี่คือชมรมคนมีม็อดเป็นของตัวเอง
สั้นๆ แต่ได้ใจความ ใจความว่าอะไรวะ